อย่า ทำพี่ละเจอมา เป็นเงาว่าจะมาเขามาขี่อยู่นี่เขามาใจนี่ขี่มันที่ขึ้นเทิงเด้เล็กไรอันอย่างมันนี่ขึ้นเทิงเด้
ที่ปู่
เมื่อนั้นว่าพ่อใหญ่บ้านโกย ทำไมเบิ่งเอามาเบิ่งเอาขี่อันอย่างเล็กไหลตัวนี้วะ เอาไว้ใจว่าโอ้ซื้อเขาดูสั้น มันดียังไงล่ะวะ จากแล้วก็กายผู้เจ้าของกาจะว่ามันดีแต่นี้แหละเก็บทอดโตนบริวารพ่อใหญ่อย่างผู้จักสื่อไปพ่อใหญ่บันโกย โกยโทนะครับน้องนะครับ ว่าหัวจัก เจ้าไปหาอยู่ แต่ว่า เนี่ย
เอาเหล็กไหลนี่ยางมันขึ้นเทิงๆบ่ปู่ขี้มันขึ้นเทิงๆบ่
มันขี่กันเถอะแต่ว่ายังบนหนึ่ง
ที่
ออกมาทีหนึ่งแล้ว อันนี้มันออกจากพญา <coughs> ไม่ไผรู้จัก ไปออกยางอยู่โอ้หลายกิโลจาก4 กิโลผมไปออกยาง บาดนี้ ไปเลยไปพ่อบาดนี้บอนหัน หน้าพ่อบาดนี้พญานาคอยู่หัน เขาว่าสอนว่า ขั้นไปพกป่านี่ขึ้นไม่เห็นเลยว่าโอ้ย ต้องปูไว้ว่าสั่น ป่ายังไม่ยาวกว่าเราเก็บท้องวาเป็นมาแต่ใหญ่ไปได้ว่าห่วย ว่าเป็นองค์ว่าเป็นอันถังแดงไปเลยว่ารู้ ผมโดดหนีถึงก็ได้ว่าสั่นว่าจริงว่าสั่น มันใหญ่กระดอกก็เลยโดดหนีตาตรวจโบกโคกว่าสั่น ก็เลยเข้าไปเบิง บาดนี้ ก็เลยไปหาพ่อบ่รู้จักแกดอก แต่ว่า ไปหอดทางหาจักคนบ้านดงบกไฟ โอ้คนบ้านทะเล ไปดีบ่นี่ปลูกบ่ได้ของ ขั้นปีนี้ปลูกบ่ได้ ปีหน้าไปปลูกบ่ได้บนพูดว่า3-4หม่องทั้งตะวันออกมีต้นคาใหญ่ เขาเป็นนางเบิง นางไปบ่มาแล้วสวนเงาคาบยา ออกมาน่ะ สิใหญ่กว่าโปรเมอร์เนี่ยโอ้ยงาม งามแปรโอ้อย่างมันขึ้นเทิง ก็เลยไปหาเก่า ข้าเป็นคนที่ได้หลายอยู่แต่ว่ามัน ทายางบ่นี่ทายอยู่ในดินบ่ได้ทายขึ้นเทิงอันนี้ของพญานาค แต่หลายปีเราบ่ได้ไป ฉันไปคือจะได้บัวเขาปลูกยางเต็มหมดแล้ว เดี๋ยวนี้ อันนี้โอ้ผู้ใดเห็นขอได้หักเพาะ <laughs> แต่กี่วางเดี๋ยวเราหักก่อนแล้ว ผู้ใดเห็นหักเพาะแปลมาเบิดเจ้าของ แต่มีมองสิเปียวอยู่ แต่ว่าอันนี้ก็ เขาว่าใช้ได้อยู่ด้วยล่ะ พอมาหลายๆเนี่ยเจ้าของกับเจ้าน้ำมาเทพ <coughs> เขาจะได้โตมันน่ะมันสิดักอยู่บาทหนึ่งแต่ของแท้ เอาขี้หานมาหยัดว่าซั่นโอ้ยแม่ยังนอกยานี่คิดบอกหรือบ่หยัด หรือบ่หยัด นะ แต่นี่ ห้วย เห็นว่าโตไปแล้วล่ะ เห็นว่าโตแท้ไปแล้วล่ะ <laughs> แต่ว่าหางบ่ทันเอาของเจ้าแต่เดี๋ยวนี้แต่บ้านเขาบ่รู้จักบัดนี้ บ่รู้จักว่ามีหยังหั่นว่ามีแต่ทองคำบักใหญ่อยู่หั่น บักน้อยแต่ว่าก็บ่เห็นแต่ว่าบัดนี้อันนี้เห็นบัดนี้ เห็นก็บ่เห็นได้จับได้บายเด้อยู่ไกลเติบอยู่สำคนแดงหมดล่ะ มันเป็นโบสถ์เก่าอยู่หั่น บาดในต้นขี้ว่าเปียกต้นหยังอยู่หั่น เฮาเบิ่งกลางคืนมันแปดเตอร์ก็จังซี่ เปียวแม่ของดีว่าซั่น ของดีหยังแล้ววะโอ้ยของดีแล้วว่าซั่น ปืนผาหน้าไม้บ่ได้ย่านแล้วว่าซั่น บ่เอาบ่เนี่ยบ่เอายางมาเนี่ย บ่ย่านว่าซั่น ก็เลยว่า บ่เอาบ่ว่าเอาอยู่ของบ่เอาเดี๋ยวนี้ นั่นน่ะ เอาอยู่เบิ่งบ้านเมืองเบิ่งโลกว่ามันสิฮ้อนสิเย็นไปจังใดนี่นะ ไปเพราะนั้นอันแสงที่มันมาบ่ฮอดนั่น พันอุลูๆขึ้นไปเข้าห้องเอามามาเหยียบแปดเถิด ว่าที่ตื่นมาเช้าไปเบิ่งกันได้ว่าซั่น ไม่แต่น้ำกระชะ น้ำกระแทว โอ้คันกูเข้าบ้านอีกครั้งกูไว้ดีแล้วเนาะ <laughs> ก็เลยดวงดีบ่เข้าแปลว เท่านั้นล่ะก็เลยเขียนมาขี่ตัวอย่างมันเนี่ย มันบ่แม่นเขาสิบ่ให้เด้เขาให้เด้ เทพสามองค์ ย้อน เห็นห้อยตีนสามห้อยข้างเดียวกันเห็นว่ามือสามห้อยข้างเดียวกัน เห็น บอลอยู่ก็เห็น บ้านนี้ก็ เพราะเขาเจ้าเปิดเผยเพราะว่าเขาเจ้า ชอบ ผู้ปฏิบัติถูกต้อง เทพประเดน โอ้อยู่ดีแล้วเนาะวะ ก็เลยซื่อๆเฉยต่อมาประบิดาบาท บิณฑบาตมีสองทาง แต่ทางนึงเขาหัวบ้านทางนึงเขาพาบ้าน บ้านไม่ไม่ดอก เขาไปเห็น อันนี้ล่ะ ก็ได้เอาออกทางยางบิณฑบาต บาท ไปเห็นเมื่อชั่วโมงบาทบาทไปเบอร์นึงไปทางพุ่น แต่ว่าบ่ปากเด้ บ่ปากของอยู่ผู้เดียวเนาะ ปาก โค้งไปพุ่นบัดไปเห็นอยู่พุ่นอีกบัด เอาไปบ้านนี้ ได้เข้าไปเงาพ่อบอกง้าเป็นสามเพิง ยามหนาว ไปอยู่หันมันไปถ่ายอยู่หันแล้วบ่เนี่ยอันเดียวก่อนเนี่ย ก็ได้ตอบว่าหมุนหัวนอน ที่ให้บอกว่าจะดอกโอ้ยให้แท้ๆแล้วว่าซั่น <coughs> อันนี้มันอย่างมันยางมาซั่น ยางมา เขาคือบ่ให้โตมันว่าเขาปันหายังว่าปานนั้นคอยเสี่ยวอยู่บ่ทันเอาเดี๋ยวนี้ก็ยังคือว่าไปยังแซ่บอยู่ว่าเฮ้ ถูกก็จะดอก บ่เริ่มจ่าๆด้วยก็ได้เอานี่มา เอามาก็มาไว้ บนเขาเจ้าเฮ็ดกุฏิน้อย เพราะมีถั่วมีทางไงเขาเจ้าเฮ็ดให้เขาเจ้าจะได้วัดคือกันบ่นั่น เมื่อมากอะเอาใส่ยามมาหล่นแล้ว <laughs> นี่แหละ เขาเจ้าก็นำมาอยู่ บอกว่าคันอยากได้โตมันแท้อันนี้ก็มี แต่ว่าเอาขี้หาดมาอัดมายัดเอาจะได้บาทนึงอยู่ว่าซั่น จักไปยังขี้หาดบ่รู้บัดนี้พวกนี้ก็ใส่เขาเจ้าปัญหา ก็เลยบ่ยัด <laughs> ก็เก็บไว้ บาดนี้พระ ซุมนึงฮู้จักบัด มาขอเอาตอนบ่อยู่เด้บ่อยู่บ้าน มาขอน้ำยาย ยายละทุบให้เขาเจ้าทุบเอาทุบเอา เสียเบิด <laughs> ไปมันก็สิไปบดไปยังบ่แตกดิ แต่ตีนี่ก็แตกยากยากคือแก๊ส ตีคือแก๊สเนี่ย เขาได้ตีร้อนที่บ่แตกน่ะ คันเอาของอ่อนๆหนาๆใส่ หนาๆทุบ แตก สำคัญนี่ก็ได้ แต่ว่าที่เป็นเม็ดอยู่ เป็นเม็ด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  แต่คม คม แต่ว่าโตมันนี่เขาจะว่า มันคือแก้วคือเหล็ก เขาจะว่าคือหิน เขาจะว่าเด้เบิ่งคักคือหินส้ม แต่ว่าเขามันเป็นของมันแท้ เฮาซองใส่สิมันสิคือน้ำเลย เปียกอยู่ไหล ใส เขาจะว่า เห็นอยู่สามหม่องอยู่ บ่พ้นของมือเนี่ยเห็นสามหม่องอยู่ แต่ว่าไปบนนั้นบ้านที่ให้ได้ด่ากันแล้ว เนี่ยใกล้ๆเนี่ย น้องก็ซ้อเนี่ย ป้าไปขอแท้ โอ้ย ของแพงกระดอกกระเดียที่ให้จังใดเนี่ยเอ้า เรื่องสัจจะบ่ว่าซั่นดอก สัจจะคือว่าสิให้กันอยู่ว่าซั่นดอก มิดบาดนี้บ่ทันโดนเด้ ประมาณ เดือนหนึงนี่ล่ะคือเดือนกว่าเจ้าแม่บาดนี้ว่าซั่นให้แล้วตกลงให้แล้วเลยบ่ทันไปเอา <laughs> อันนี้ก็เอาไป6มื้อเลยเด้เนี่ยเคยเอาไป6มื้อแล้ว ตอนอยู่วัดสะแบง วัดป่า พอเดียวไปได้6มื้อได้ยินหลายจะเปิด ปิ้งออกที่หน้าทั้งแต่เป็นออกใส่กกคอบ มิด บาดนี้ได้หลายมื้อเติบชวนหมู่มาเบิ่งบัดนี้ บัดสะแบง ไปมันกลับเราไปเบิ่งต่อเฮาว่ามันอยู่กูที่ดีบ่ไปโหยังกันจองลองเฮ็ดกันจังซี่กระดาษนี่ยังกันสองตัวจับตัวแม่บ่ถือกันจับตัวแม่ถือได้อยู่ โอ้โหทีเนาะว่าซั่นดอก ก็แล้วเท่านั้นแหละว่า บักนิน เพิ่นว่าเพิ่นเก่งเพิ่นก็สิรู้เปล่ากูบ่รับผิดชอบเด้เบิ่งน้ำมันก็คักเด้อถอยย่างแล้ว แต่ว่าบ่ไกลมันเลี้ยวลงไปน้ำห้วยว่ามันเลยหัวว่าซั่นก็บ่ปากดอก ก็บอกว่าเฮ้ยบ่เลยหัวได้เพียงเคิงแกงหน่อยเพราะผมจะไปคือเลิกแต่ไม่อย่างนั้น รอดไปรอดมาเป็นแปลนนั่นนั่นแล้วโตว่าซั่นดอกเจ้าของว่าซั่นดอกพญานาคโตว่าซั่นดอก ตัวเติมแต่ขี้แท้ป่าฝา <laughs> ป่าฝา ตัวเติมใหญ่มันยาน ก็เท่านั้นแหละไปว่างหันก็อาทิตย์หนึ่ง แต่ว่าพระประจำนั้น เพิ่นบ่มี กุฏ ก็บ่ทันค่อยก็สร้างบ่ได้เพิ่นไปนอนมันก็บ่ให้เอาบ่ให้ เพราะว่าพระองค์นั้นที่ไปทุติแดน รู้จักกันดีอยู่ แต่ว่ามาพัฒนาซอยแน่ว่าซั่น โอ้ย แต่อยู่หันก็พัฒนาบ่ได้ว่าซั่นบ่มีเงินได้แล้ว บัดนี้ จิต ของหลวงตาก็เลยไปบอกเจ้าคำพันธ์ ไปบอกเลข07ออก07ถามหลวงพ่อนั้น ผมมาบอกได้หลายไปเลยโอ้ได้หลายหลายว่าซั่น เอ้าคือบ่ขอกับเจ้าเอาเฮ็ดหยังว่าซั่น โอ้บ่มีไผมาจักเที่ยว่าซั่น ก็มีแต่ เฒ่าลงสีบ้านเราเรามาเฮ็ดเอาปูนเฮ็ดได้แลดว่าซั่น เบิดรถนึงเซาซับว่าซั่น <laughs> นั่นแหละ ใหญ่เอ้ย บ้านน้ำปูก็ ไปอาทิตย์หนึ่ง โอ้ยไป6 มื้อ น้ำปูไปอยู่มื้อเนาะ ไป วังบ่ดนนี่ วังแรงๆนี่ ไปแล้ว เฮาก็เฮ็ดอาหารทำอาหารกินเองก็เจ้าออกมาอยู่กลางเว้นก็ขึ้นไป แต่ว่านี่บ่เห็นอย่าง แต่ว่าอย่างทรงอยู่ทางทิศใต้ พอไปประจับอยู่ทางทิศใต้จักอยู่บนใด แต่โตมันก็หูจักบ่อยู่อยู่นี่ก็ได้ ก็บอกกับแม่แม่ หูจักคนซื้อเจ้าของหมดแล้วจะได้ลืมแล้วซื้อก็ได้ ซื้อเหล้า ไปอยู่ แต่ว่าสามบอลนี่คิดว่า สิปักหลักเอาให้ได้อยู่ แต่ว่าโอ้สามบอลหนึ่ง สองสามสามบอลแต่บอลสี่หันเอาบ่ได้ดอก เขาหวงหลาย แถวบ้าน เขาให้ เขาให้ ชาวนาแต่มันนอนทับอยู่หั่นแต่อยู่ไกลอยู่ประมาณจากเส้นหนึ่งเวลาป่าบัง เข้าไปบ่ได้ดอก เป้านั่งไปอยู่แทนไปถางป่าไม้สิเบิด บาดนี้ป่าพลังผมด้วยละบัดแล้วเท่าแล้วบัดเอาไว้ง่ายนะ เอาง่าย คันไปแต่ง คู่ขอแล้วก็ สูดออกมาโลด ออกมาโลด คักอยู่ อย่างเนี่ย ท่านพวกกรุงเทพมา สิให้อยู่ แต่ว่าเขาเจ้าบ่สิมา พวกธนบุรีนี่
ให้ปู่ให้ซุ่มอยู่นี่แน่ให้ลูกให้หลานอยู่นี่แน่อย่าให้จะ
ให้อยู่
เพิ่นบ่มาก็สิ
เขาเจ้าสิเห็นจักเที่ยบ่
ฮะผมบ่เห็นแล้ว
บ่เห็นแล้วเนาะ
ครับผม
อย่าง
ครับ
อันบ่นี่บ่อยู่บ้านคำกงนี่ สืบถามเบิ่งแล้ว มันบ่แม่น เขาเจ้าเอิ้นว่าทำเหล็กไหลนั่นแหละน้ำมหาหยังบ่ น้ำมหาวิษณุหยังเพิ่นสร้างวัดอยู่หั่นทับอยู่หั่น ไปเบิ่งแล้วมันบ่แม่น ว่าอันนี้มันเป็นขุดหินว่าซั่นดอก มันเลิกบ่ว่าซั่นโอ้ยบ่ได้เลิกนี่แหละว่าซั่นดอกเห็นอยู่ว่าบ่ฮู้จักว่าซั่นดอก อาจารย์มหาเห็นอยู่ว่าบ่ฮู้จักว่า มันบ่ได้อยู่เลิกที่ว่าเวลามันถึกหมอกกันไปว่า คันเวลามันบ่ถึกหมอกมันก็บ่ไปว่าซั่นดอกซุมนี้หากินน้ำหมอกตัวว่าซั่นดอก มันจะไปตำๆยกยกคือโตกบเต็ดนี่แม่นบ่ว่าแม่นว่าซั่นน่ะ ขึ้นไปหากุดหลังสูงๆว่าซั่นเต้นไปคือกบว่าซั่นนั่นแหละมันดูดหมอกว่าซั่นน่ะ โอ้โหนั่น เอาให้ได้บ่โอ้ยคันอาจารย์ พระอาจารย์มหาหมู่จัก โอ้มันบ่อยู่นั่นว่าโคโลย้อนว่าซั่นดอก จักได้บ่ได้ บ่มีข่าวมา แต่บ่ฮู้จักซื่อๆว่าซั่นดอก บ่บอกลักษณะบ่บอก มันคืออันนั้นอันนี้ก็บ่บอกเสย อยู่ดีมีแห้ง ก็อันนั้นก็ว่าหั่นละ บ่ไปหลายมันยาว <laughs> เอาทั้งบุญทั้งคุณเอาก่อน บ่ไปก็ยาวไปยาวบ่มีลงบ่นี้บ่เป็นธรรมดาบ่เป็นยาวธรรมดาเด้เพราะว่า เดินธุดงค์อยู่10กว่าปีเนาะ ออกปฏิบัติอยู่ก็20ปีเพิ่น ทางตะวันออกเพิ่นไปบัด ผู้วกหมดน่ะไปบัด บ่มี บ่ปรากฏ บ่นั่นบ่นี่อำเภอ หยัง ก็ไปเบิ่งบ่แม่นบ่มี แต่ว่าส่วนมากตัวกันหลาย ตัวกันหลาย ทำนั่นมีจั่งซั้นทำมีจังซี่ตัวกันหลายบ่มี บ่มีนี่ มันบ่หาแต่อยู่ถ้ำ บ่หาแต่อยู่ถ้ำ ส่วนมากจะเป็นก้อนหิน มันสิลงหัน บางที่อยู่ พายาเนี่ย โอ้ยพายา มันเป็นน้ำมาแต่ในผลพุ่นน่ะไม่ในเพิงหลายอยู่ด้าน ไปอยู่หันแม่เพิงออกพุ่นวันมันเอาบ่มาเช้าดอกโตมันอยู่หันแต่มันไปเปลี่ยน ไป ออกจากโว้นไกลๆบอกอยู่ใกล้ ว่าจะอยู่ผู้น้อยก็บ่มี เป็นจัน คนก็ว่า เขาว่ามันเป็นหลวงปู่น้อยพ่อแม่มันหลับไปเสียมันใกล้บ่มันอยู่กระดับแสงหรือว่าซั่นดอกเสียงสนโตว่าซั่นดอกพอจะก็จะฟัง เอาได้บ่ว่าซั่น เออ ได้บ่ได้ก็จะลองเบิ่งไงล่ะถึงเวลาก่อนเพิ่น โอ้ประสบการณ์หลายพอกันหลาย ของ บ่อยู่บ้านเที่ยวเนาะ ไป พอไปนั่นบ่หลังบ่รอ <coughs> อยู่แต่ว่า วางแล้วมันพัวพันกับวัด วัดหนองหัน วัดป่า มุนีบุรีบอกว่าท่าดอกวัดเจ้าบ้านเจ้าของกระทางข้าเจ้าเขาก็บอกเขา ข้าเจ้าออกไปเป็นนั่นนั่นบอกเกี่ยว พระพุทธเจ้าบ่มีลาภบ่มียศ บ่มีสรเสริญเอาเท่านั้นนั่นแหละ <laughs> เขาจะก็ฆ่ากันนี่เนาะ เจ้านี่ก็คือกันละ บ่มีลาภ บ่มียศ บ่มีสรเสริญโยบ่มี มีแต่ รูปเวทนาสังขารวิญญาณ อายุยืนยืนเท่านั้น ยืนยืน รูปกันโตเวทนากุณสัญญากันโตสังขารกันโตเอาเท่านั้น ถือมันในสังขาร ในวิญญาณถือให้มันคง แต่ว่าก็ ชื่อว่าดีเต็มอยู่เลยล่ะ <laughs> ใช่ได้เต็มอยู่เลย มาในเทวดาว่า เอ๊ว่าฉัน มนุษย์โลกหรือบ่คือมนุษย์ปัจจุบันมนุษย์โลกจะเก่า มนุษย์โลกจะเก่านี่ แต่ หลัง 2500 เพิ่น ป่าปฏิบัติ ข้าเจ้าโลกนิยมว่าซั่น เพราะมันเปลี่ยนสมัยตัว ศาสนาพระโคดมมันเบิด 2500 บาดนี้เหลืออาริยเมตไตร ว่าซั่นดอกเบิด แต่ว่าก็ ต่อระยะจนกว่าเป็นปาอาริยเมตไตร ตาม พุทธบัญญัติไว้ว่าซั่นดอก เท่านั้นล่ะฮะ แต่ว่าเฮาก็แต่ว่าหังโลกคนบ่เซาเด้ โกนากัมโลกันโปโคโร พระ กุกุโทโกนามันกันโปโคโรระลึกบ่เซา แต่เฮาก็ไหว้บ่เซาเด้ บายบ่เศร้าเลยถึงคุณบ่เศร้า บุญคุณละเพิ่นตั้งศาสนาขึ้นมาให้เฮาถือ สมบ่มีศาสนาก็เป็นไปทำนองหนึ่งเด้ เฮามีศาสนา ศาสนาที่สอนคนให้ ซื่อสัตย์สุจริตมีสัจจะ ถือมันเรียนมันสัจจะ ระวัง เอาเปรียบ แต่ว่าไปบอกงวงก็อยากลองว่าดูว่า มนุษย์ซุมื้อนี่ว่าซั่นดอก ว่าไปแล้วปู่ ตื่นขึ้นมาเลย กูจะเอาเปรียบผู้นั้นได้จังใดน้อ คนคิดจะเอาเปรียบกันว่าซั่น <laughs> ถ้าเขาคิดเนี่ย คิดว่าเขาจะเอาเปรียบเจ้าของ มันจะเป็นไงล่ะบ่ซั่นดอก <laughs> คันเขาเอาเปรียบเจ้าของว่าซั่นดอก เขาเจ้าก็บ่ปากคนนี้ล่ะ อันนี้ เฮาฝ่ายปฏิบัติ เฮาแต่ว่าหนึ่ง ถ้าพิสูจน์ความจริง หาความจริงเท่านั้น จริงอีหลีบ่ ครับมันมีขึ้นมา <coughs> จริงบ่หรือบ่จริงจริงแหล้ว นำเท่านั้นล่ะ แต่ว่าบ่ให้เชื่อเกินไป บ่ให้ถือมั่นยึดมั่นในสิ่งที่มันอาจจะหลอกลวงเจ้าของที กับพระจิรนาอยู่เพราะว่านั่นแหละ <laughs> นี่หลอกลวงเจ้าของ หลอกลวงเจ้าของไป จิตเจ้าของนะจะออกไปหลอกลวงเจ้าของ นี่ระวังให้ดี ถ้าไป ขาดจิตเฮาอ่อนเนาะ มันหลอกได้เด้ จิตเจ้าของน่ะ เจ้าของหลอกเจ้าของ ถ้าเฮาอ่อน ถ้าเฮาแก่ไปแล้ว โอ้ย หลอกบ่ได้ ถ้าหลอกจิตเจ้าของหลอกของมันจะเป็นไปต่างๆ นานาเด้ ต่างๆ นานา เคยพ้อเคยเห็นกัน เคยพบกัน แต่ว่าเฮาให้แข็งไว้ทุกอย่าง จิตของเฮาให้แข็ง เช่นเขาสิมาฆ่ามาตีจั่งซี้ บางทีก็จิตเฮาออกไปแลกหน้าก็ได้ เป็นเช่นนี้ เฮาก็ระวังไว้ดี อยากให้พระบวชได้ไหม มาตั้งสมาทานไว้ ถือมั่น จั่งอยากได้ใหม่ๆ คันเก่าเราไปบ่ได้ดอก วัดกุฏิวิหาร กองข้าวกองปลา ผูกขาไว้ไปบ่ได้ <laughs> พระเก่าแล้ว คันเกิน 2 ปีแล้วบ่เอา ปล่อยมาเรียน ไปทางนี้ จากการอยู่วัดก็เคยอยู่มาตั้ง 8 ปีนั่น